Turn เลี้ยงหลอก3-4มันไม่มีเวลาให้พี่เล่นแบบนั้นถูกไหมประตูต้องออกมาเป็นลิเบโร่ตัวท้ายจ่ายบอลได้จ่ายบอลแม่นเปิดได้ซ้ายขวาไม่ได้รับเก่งอย่างเดียวคือมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่แบบแตกต่างกว่าสมัยก่อนเยอะ
ญี่ปุ่นเขาทำยังไงฮะให้ physical เขาดีกว่าบ้านเราเยอะทั้งที่เรารู้นะว่าเราไม่ดีแต่เขาทำไงอะ
ผม ครับ ผมว่า หลักๆเลยผมว่า physical เขาดีมาโดยตลอด ใช่ไหมครับเขาดีมาตั้งแต่บอลสมัยก่อนหนึ่งผมว่าอาหารการกิน ตั้งแต่เด็กไงพี่มันก็ซึมซับมาอาหารการกินแล้วผมสองเขาถูกฝึกโดยที่แบบถูกต้องอ่ะไม่ได้หนักจนเกินไป เพราะว่าเขามีโภชนาการที่ถูกต้องเขามี โค้ชที่ทำไงให้มันเป็น pattern เดียวกันพี่สังเกตว่าทุกทีมก็จะเล่น pattern เดียวกันหมดนอกจากโค้ชต่างชาติที่อาจจะมีปรับเปลี่ยนนั่นคือฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลพี่สังเกต ตั้งเตะนะ แป้งจะมารวมกันอยู่ตรงเนี้ย สนามเนี่ยกระจุกเดียวทุกทีมเป็นอย่างนั้นหมดเพราะเขาถูกฝึกมาโดยเป็น pattern เดียวกัน นักบอลญี่ปุ่นน้อยมากน้อยคนมากที่จะเลี้ยงบอลเก่ง แต่ทุกคนเขาจะเล่นแบบจับให้วิ่งขยับแบบนี้ถูกปะยิ่งพี่ไปดู ตัวโฮบอลอะ ทุกทีมแม่งเหมือนกันหมดเลยวิธีการจับบอลจ่ายบอลแม่งเหมือนกันหมดเลยแล้วก็วิ่งเยอะวิ่งถึกนั่นคือเป็นแบบนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าฟุตบอลญี่ปุ่นที่เจไปเล่นตลอด 6-7 ปีมาเนี่ยสมมุติ พี่เลี้ยงผ่านไปอ่ะ ผมไม่เคยโดนถูก เตะขาไม่เคยอยู่ๆเสียบเข้านี่ไม่มีเลยสักครั้งเลยนะพี่คือเขารู้สึกว่า เขาให้เกียรตินักฟุตบอลด้วยกันให้เกียรติกรรมการกรรมการให้เกียรตินักบอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ มันอยู่ในเคารพกฎกติกา คือไม่พี่โดนหลอกหมดที่หมดอ่ะไม่มี แท็กคือแท็กหนักหนักในเกมแต่ไม่มีอยู่ๆมาปั้ม ทำร้ายคู่ต่อสู้ผมอยู่มา 6-7 ปีไม่มีจริงๆนั่นคือสิ่งที่แบบ ผมรู้สึกว่าไม่โคตรมืออาชีพเลย
ชนะเอาตัวรอดยังไงถ้านักเตะไทยจะไปเล่นเจลีกคือเรารู้อยู่แล้วเราเป็นรองเขาเราจะเอาตัวรอดยังไงให้เล่นให้ได้อะ
คือโอเคฟุตบอลพื้นฐานมันต้องมีทักษะที่ดีอยู่แล้วอะครับ แต่คือสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องมีเพิ่มเติมคือสภาพจิตใจดีกว่า คือเราไปอะคือสุดท้ายแรกๆเขาก็ไม่ยอมรับเราอยู่แล้ว แต่คือเราต้องไปทำไงให้เขายอมรับคือเราต้องมี ข้อชัดเจนคือต้อง มีความเก่งกว่าเขานิดนึงอะให้เขารู้สึกว่าเราแบบเก่งกว่าเขาอะใช่ไหมครับ
สุดท้ายก็คือต้องเก่งกว่า
ใช่ครับ
เจเตรียมการที่จะต้องรับมือกับเรื่องนอกสนามในไทย มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่านักข่าวตอนนี้มันคนละเรื่องกับที่ญี่ปุ่นแน่นอน
โอเคแหละคือเจ